สองพันสามร้อยสี่สิบแปด คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ สี่แปดสามเจ็ดทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางจอจาน โจทก์ สิบตำรวจโทสอเสือกับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยที่หนึ่ง คืนเงิน หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกสิบเอ็ดบาท ยี่สิบห้าสตางค์แก่โจทก์ พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละห้าต่อปี นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จสิ้น กับให้จำเลยที่หนึ่งนำรถยนต์ นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อเบนซ์ ออกขายทอดตลาดและนำเงินมาชำระแก่โจทก์ สามแสน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และให้จำเลยที่สอง คืนเงิน หนึ่งแสน แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแก่โจทก์ พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละห้าต่อปี นับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จสิ้น กับให้จำเลยที่สอง นำรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ยี่ห้ออีซูซุ ออกขายทอดตลาดและนำเงินมาชำระ แก่โจทก์ สี่แสน เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และให้จำเลยทั้งสอง ร่วมกัน นำอาวุธปืนทั้งสามกระบอกออกขายทอดตลาดและนำเงินมาชำระ แก่โจทก์ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จำเลยทั้งสองให้การ และฟ้องแย้ง ขอให้ยกฟ้อง และ โจทก์ นำเครื่อง พารามอเตอร์พร้อมอุปกรณ์ซึ่งเป็น สินส่วนตัว และทรัพย์มรดกของผู้ตาย ที่อยู่ในความครอบครองของโจทก์ในฐานะผู้จัดการมรดกของผู้ตายไปขาย ให้บุคคลภายนอก โดย ไม่ได้แจ้งทายาทอื่นของผู้ตายทราบ และไม่นำเงินมาแบ่งปันแก่ทายาท ถือว่าโจทก์ยักยอกทรัพย์มรดกโดยฉ้อฉล โจทก์จึงต้องถูก กำจัด มิให้รับมรดกของผู้ตาย ซึ่งจำเลยทั้งสอง ได้แจ้งความดำเนินคดีแก่โจทก์แล้ว เครื่องพารามอเตอร์ พร้อมอุปกรณ์มีราคา ไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท ขอให้บังคับโจทก์ชดใช้ราคาทรัพย์ดังกล่าวเป็นเงิน สามหมื่น บาทแก่จำเลยทั้งสอง พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละห้าต่อปี นับแต่วันฟ้องแย้งเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จสิ้น จำเลยให้การ แก้ฟ้องแย้ง ขอให้ยกฟ้องแย้ง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่สองแบ่งเงินในบัญชีธนาคารกอไก่เลขที่ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด ห้า เอ็กซ์ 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 ให้แก่โจทก์ครึ่งหนึ่ง คิดเป็นเงิน สองล้านหกแสน หกหมื่น แปดร้อยยี่สิบห้า บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อปี นับ ถัดจากวันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยให้ปรับเปลี่ยนลดลง หรือเพิ่มขึ้นได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ซึ่งตราขึ้นตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราเจ็ดบวกด้วยอัตราเพิ่ม ร้อยละสองต่อปี แต่ต้องไม่เกินอัตรา ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ตามที่โจทก์ขอ ให้จำเลยที่หนึ่งแบ่งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อเบนซ์ให้แก่โจทก์ครึ่งหนึ่ง ให้จำเลย ที่สอง แบ่งรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้ออีซูซุให้แก่โจทก์ครึ่งหนึ่ง และให้จำเลยทั้งสองร่วมกัน แบ่งอาวุธปืนเดี่ยวลูกซอง ขนาด สิบสอง วงเล็บ ห้า นัด และอาวุธปืนยาวเดี่ยวลูกกดขนาดจุดสองสอง สี่แซด ให้แก่โจทก์ครึ่งหนึ่ง หากจำเลยทั้งสองไม่ปฏิบัติตาม ให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสอง หากไม่สามารถแบ่งทรัพย์สินดังกล่าวได้ ให้เอาทรัพย์สินดังกล่าวออกประมูลระหว่างโจทก์กับจำเลยทั้งสอง หากไม่สามารถประมูลกันระหว่างโจทก์กับจำเลยทั้งสองได้ ให้เอาทรัพย์ดังกล่าวออกขายทอดตลาดนำเงินมาแบ่งปันให้โจทก์ครึ่งหนึ่ง คำขออื่นนอกจากนี้ ให้ยก กับให้จำเลยทั้งสอง ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ เฉพาะค่าขึ้นศาล ให้ใช้แทน ตามจำนวนทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดี โดยกำหนดค่าทนายความ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีให้เป็นพับ ให้ยกฟ้องแย้งจำเลยทั้งสอง ค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์และจำเลยทั้งสองในส่วนฟ้องแย้งให้เป็นพับ โจทก์ทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พิพากษายืน ให้จำเลยทั้งสองใช้ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์แทนโจทก์ โดยกำหนดค่าทนายความ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำเลยทั้งสองฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่โจทก์และจำเลยทั้งสอง ไม่โต้เถียงกันในชั้นนี้รับฟังได้ว่า โจทก์ทั้งสองเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของร้อยตำรวจเอกสมบัติ กับภรรยาเก่า ที่จดทะเบียนหย่ากันแล้ว โจทก์จดทะเบียนสมรสกับ ร้อยตำรวจเอกสมบัติ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ระหว่างสมรส โจทก์และร้อยตำรวจเอกสมบัติได้มาซึ่งทรัพย์สินหลายรายการ เดิม ร้อยตำรวจเอกสมบัติรับราชการอยู่ที่จังหวัดชลบุรี แต่ต่อมาถูกฟ้องเป็นจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขดำที่ สองหนึ่งเก้าศูนย์ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาลจังหวัดชลบุรี จึงได้ลาออกจากราชการ แล้วย้ายกลับมาอาศัย ที่ภูมิลำเนาเดิมที่จังหวัดสงขลา ร้อยตำรวจเอกสมบัติถึงแก่ความตาย เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาศาลจังหวัดชลบุรีมีคำสั่งตั้งให้โจทก์กับ นางสมปรอง มารดาของผู้ตาย ร่วมกันเป็นผู้จัดการมรดก ในส่วนที่ โจทก์ฟ้องเรียกเงินฝาก ในบัญชีธนาคารกอไก่สองบัญชี จาก จำเลยที่หนึ่งและที่สอง ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับ ผู้ตาย ให้จำเลยที่สองแบ่งเงินในบัญชีธนาคารกอไก่เลขที่ เก้าแปดหก สี่ เจ็ดห้า เอ็กซ์ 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 X ให้แก่โจทก์ครึ่งหนึ่ง เป็นเงิน สองล้าน หกแสนหกหมื่น แปดร้อยยี่สิบห้า บาท ส่วน บัญชีธนาคารกอไก่เลขที่ เก้าแปดหก สี่ แปดสาม เอ็กซ์ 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 X ไม่มีเงินเหลือในบัญชีแล้ว จำเลยทั้งสองจึงไม่มีหน้าที่ ต้องคืนแก่โจทก์ โจทก์และจำเลยทั้งสอง ไม่อุทธรณ์ ส่วนอาวุธปืนสั้นรีวอลเวอร์ ขนาด จุดสามห้าเจ็ดศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่า ผู้ตายได้อาวุธปืนกระบอกนี้มาก่อนสมรสกับโจทก์ จึงเป็นสินส่วนตัวของผู้ตาย และ ฟ้องโจทก์ที่ขอให้จำเลยทั้งสองแบ่งทรัพย์มรดก ให้โจทก์ขาดอายุความ โจทก์ไม่อุทธรณ์โต้แย้ง จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ส่วนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อเบนซ์และรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้ออีซูซุ ทรัพย์สินทั้งสองรายการนี้ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าวินิจฉัยว่าเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับผู้ตาย จำเลยทั้งสอง ไม่โต้แย้งไม่ฎีกาโต้แย้ง ข้อเท็จจริงส่วนนี้จึงยุติ และคดีในส่วนฟ้องแย้งที่จำเลยทั้งสองอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าไม่รับวินิจฉัยเนื่องจากเห็นว่า ทุนทรัพย์ต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง จำเลยทั้งสองไม่ฎีกา จึงยุติเช่นกัน สำหรับปัญหาว่า จำเลยทั้งสอง ต้องคืนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อเบนซ์และรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ยี่ห้ออีซูซุแก่โจทก์ครึ่งหนึ่งหรือไม่ ที่จำเลยทั้งสองคงฎีกา ในทำนองว่า ฟ้องโจทก์ที่ขอเรียกรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ทั้งสองคันที่ผู้ตายจดทะเบียนโอน ยกให้จำเลยทั้งสอง โดยเสน่หา คืนครึ่งหนึ่งนั้น เป็นการที่โจทก์กล่าวอ้างว่าผู้ตาย จัดการสินสมรสไม่ชอบ ด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบ วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อนุห้า ซึ่งโจทก์ต้องใช้สิทธิเพิกถอน นิติกรรมดังกล่าว ภายในบังคับแห่ง อายุความหนึ่งปี ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ วรรคสอง การที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าปรับบท โดยนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามสามหก มาใช้บังคับโดยวินิจฉัยว่า เป็นการที่โจทก์ใช้สิทธิ์ติดตามทรัพย์คืนซึ่งไม่มีอายุความ จึงไม่ถูกต้องนั้นเห็นว่า สภาพแห่งข้อหา และข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาตามฟ้องโจทก์คือ โจทก์เป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ตาย ผู้ตาย โอนกรรมสิทธิ์รถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งสองคันซึ่งเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์ กับผู้ตายให้แก่จำเลยทั้งสอง โดย ไม่ได้รับความยินยอม จากโจทก์ ส่วนนี้ จึงเป็นกรณีที่โจทก์กล่าวอ้างว่า ผู้ตายจัดการสินสมรสไม่ชอบด้วยมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ วรรคหนึ่ง ซึ่งโจทก์มีสิทธิ์เรียกให้จำเลยทั้งสองคืนทรัพย์สินในส่วนที่เป็นของโจทก์ และ เมื่อผู้ตายถึงแก่ความตายแล้ว โจทก์ในฐานะคู่สมรสซึ่งเป็นทายาทโดยธรรม ของผู้ตาย จึงมีสิทธิในทรัพย์มรดกอีก หนึ่งในสี่ส่วน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ประกอบมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า อันเป็นการเรียกทรัพย์คืน ฐานที่เป็นสินสมรสส่วนหนึ่ง และฐานที่เป็นทรัพย์มรดกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเมื่อจำเลยทั้งสอง ซึ่งเมื่อจำเลยทั้งสอง จะให้การต่อสู้ ก็ต้องแสดงโดย ชัดแจ้งในคำให้การว่า ยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วน รวมทั้งเหตุแห่งการนั้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสอง ส่วนนี้จำเลยทั้งสองให้การต่อสู้แต่เพียงว่า ผู้ตาย จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ทั้งสองคันให้แก่ ให้จำเลยทั้งสองโดยเสน่หา ก่อนถึงแก่ความตาย รถยนต์ทั้งสองคันดังกล่าวจึง ไม่ใช่สินสมรสและ ไม่ใช่ มรดกของผู้ตาย โจทก์ฟ้องขอให้แบ่งทรัพย์โดยอ้างว่าเป็นทรัพย์มรดกของผู้ตาย ซึ่งอยู่ในความครอบครองของจำเลยทั้งสอง แต่ฟ้องคดีเกินหนึ่งปี นับแต่วันที่ผู้ตายถึงแก่ความตาย ฟ้องโจทก์จึงขาดอายุความ เรียกร้องมรดก โดยมิได้อ้างเหตุแห่งการปฏิเสธว่า โจทก์ฟ้องเพิกถอนนิติกรรมการให้ทรัพย์อันเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับผู้ตายที่ผู้ตายโอนกรรมสิทธิ์ ให้แก่จำเลยทั้งสอง เกินหนึ่งปี นับแต่วันที่รู้เหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอน คดีจึงไม่มีประเด็นเรื่องอายุความการฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรม ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ วรรคหนึ่ง ซึ่งเมื่อจำเลยทั้งสองไม่ได้ยกเรื่องดังกล่าวเป็นประเด็นข้อต่อสู้ในคำให้การ เพิ่งจะยกขึ้นอ้างในชั้นอุทธรณ์ จึงเป็นข้อที่ มิได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น แม้ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าวินิจฉัยให้ก็ไม่ถูกต้อง และไม่ก่อ ให้จำเลยทั้งสองมีสิทธิ์ฎีกาในประเด็นนี้ ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย เมื่อข้อเท็จจริงฟังยุติว่า รถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งสองคันเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับผู้ตาย จึงเป็นกรณีเข้าลักษณะกรรมสิทธิ์รวม แม้นก่อนถึงแก่ความตาย ผู้ตายจะจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่จำเลยทั้งสอง ก็มีสิทธิ์โอนเพียงเฉพาะ ส่วนที่ตนมีกรรมสิทธิ์อยู่เท่านั้น และกรณี ต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายผู้รับโอน ไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน จำเลยทั้งสอง จึงมีสิทธิ์ในรถยนต์ทั้งสองคันเพียงส่วนที่ผู้ตายมีสิทธิ์เท่านั้น โจทก์ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมมีสิทธิ์เรียกร้องติดตามส่วนของตนคืนจากจำเลยทั้งสองได้ครึ่งหนึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษามานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยทั้งสอง ข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกา ของจำเลยทั้งสอง ประการต่อมามีว่า อาวุธปืนเดี่ยวลูกซองขนาดสิบสองวงเล็บห้านัด และอาวุธปืนยาวเดี่ยวลูกกดขนาดจุดสองสอง เป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับผู้ตายหรือไม่ ต้องร่วมกันแบ่งคืนแก่โจทก์หรือไม่ จำเลยทั้งสองฎีกาว่า อาวุธปืนทั้งสองกระบอกดังกล่าวโดยสภาพ และลักษณะ ตามใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน เป็นเรื่องเฉพาะตัวผู้ตายเท่านั้น จึงเป็นสินส่วนตัว เห็นว่า ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราเจ็ด ห้าม มิให้ผู้ใด ทำซื้อมีใช้สั่ง หรือนำเข้า ซึ่งอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนเว้นแต่ จะได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ ดังนั้น ใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน จึงเป็นเอกสารหลักฐานที่แสดงว่าทางราชการโดย นายทะเบียนท้องที่ อนุญาตให้ผู้ตายมี และใช้อาวุธปืนทั้งสองกระบอกตลอดเวลาที่เป็นเจ้าของอาวุธปืน อันเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้ตาย ที่จะมีและใช้ได้ แต่ไม่เกี่ยวกับตัวทรัพย์ และไม่มีผล ทำให้อาวุธปืนทั้งสองกระบอก เป็นทรัพย์เฉพาะตัว หรือเป็นสินส่วนตัว ของผู้ตายแต่อย่างใด ซึ่งนอกจากอาวุธปืนทั้งสองกระบอกนี้แล้ว ผู้ตาย ยังมีอาวุธปืนสั้นรีวอลเวอร์ ขนาดจุด สามห้าเจ็ดอีกหนึ่งกระบอก ที่เป็นอาวุธปืนประจำกายสำหรับใช้ในราชการตำรวจ ขณะที่อาวุธปืนทั้งสองกระบอกนี้เป็นอาวุธปืนเดี่ยว ลูกซองขนาดสิบสอง วงเล็บห้านัด และอาวุธปืนยาวเดี่ยวลูกกดขนาดจุดสองสอง โดยสภาพ ลักษณะและประเภทของปืนเห็นได้ว่า ไม่อาจนำมาใช้ได้อย่างเป็นของใช้ส่วนตัว ในชีวิตประจำวัน ทั้งจำเลยทั้งสอง ก็ไม่ได้นำสืบให้เห็นว่าผู้ตาย ใช้สอยอาวุธปืนทั้งสองกระบอกอย่างไร เมื่อผู้ตาย ได้อาวุธปืนทั้งสองกระบอกมาระหว่างสมรสกับโจทก์ โจทก์จึงได้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วรรคสอง ข้อฎีกาของจำเลยทั้งสอง จึงไม่มีน้ำหนักหักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมาย ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า อาวุธปืน ทั้งสองกระบอกเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับผู้ตาย โจทก์จึงมีสิทธิ์ เรียกคืนจากจำเลย ทั้งสองครึ่งหนึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล ฎีกาของจำเลยทั้งสองข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น เช่นกัน อันหนึ่ง ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า ไม่ได้สั่ง ค่าฤชาธรรมเนียมสำหรับฟ้องแย้งของจำเลยทั้งสอง ศาลฎีกาเห็นสมควรสั่งให้ถูกต้อง และคดีนี้มีทุนทรัพย์ส่วนฟ้องเดิม ในชั้นอุทธรณ์ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งตาม ตารางหกท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งบัญญัติให้ศาลกำหนด ค่าทนายความ อัตราสูงสุดในศาลอุทธรณ์ได้ ร้อยละสาม ของทุนทรัพย์ การที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้ากำหนดค่าทนายความให้จำเลยทั้งสองรวมกันใช้แทนโจทก์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงเกินกว่าอัตราค่าทนายความที่กฎหมายกำหนด แม้จำเลยทั้งสองจะไม่ได้ฎีกา ในปัญหาข้อนี้ ศาลฎีกาย่อมกำหนดใหม่ให้ถูกต้องได้ พิพากษายืน ให้คืนค่าขึ้นศาล ส่วนฟ้องแย้ง ในชั้นอุทธรณ์แก่จำเลยทั้งสองหกร้อยบาท ค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนฟ้องแย้งชั้นอุทธรณ์ นอกจากที่สั่งคืนให้เป็นพับ กับให้จำเลยทั้งสอง ใช้ค่าทนายความในชั้นอุทธรณ์แทนโจทก์ หกพัน บาท ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ การจัดการสินสมรส ซึ่งต้องจัดการร่วมกัน หรือต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง ตามมาตรา หนึ่งพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าคู่สมรสฝ่ายหนึ่ง ได้ทำนิติกรรม ไปแต่เพียงฝ่ายเดียว หรือโดยปราศจากความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งอาจฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้เว้นแต่ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ได้ให้สัตยาบันแก่ นิติกรรมนั้นแล้ว หรือในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นบุคคลภายนอก ได้กระทำโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ วรรคสอง การฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมตามวรรคหนึ่ง ห้ามมิให้ฟ้องเมื่อพ้น หนึ่งปี นับแต่วันที่ได้รู้เหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอน หรือเมื่อพ้นสิบปี นับแต่ วันที่ได้ทำนิติกรรมนั้น ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ทายาทโดยธรรม มีหกลำดับเท่านั้น และภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสอง แต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้คือ อนุหนึ่งผู้สืบสันดาน อนุสอง บิดามารดา อนุสาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันอนุสี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันอนุห้า ปู่ย่าตายาย อนุหกลุงป้าน้าอา มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคสอง คู่สมรส ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ลำดับและส่วนแบ่งของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ ในการรับมรดกของผู้ตายนั้น ให้เป็นไป ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่ง เสมือนหนึ่งว่า ตนเป็นทายาทชั้นบุตร อนุสอง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสาม และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือถ้าไม่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง แต่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสอง แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้รับมรดกกึ่งหนึ่ง อนุสาม ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสี่ หรืออนุหก และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือมีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุ ห้า แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิ์ได้มรดก สองส่วนในสาม อนุ สี่ ถ้าไม่มีทายาทดังระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น มีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมด ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดี ต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อ แต่ห้าม มิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง เว้นแต่อนุห้า ในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นอ้างได้นั้น เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยและพิพากษาคดีไปก็ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมื่อได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องให้จำเลยแล้ว ให้จำเลยทำคำให้การเป็นหนังสือยื่นต่อศาลภายใน สิบห้า วัน มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสอง ให้จำเลยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่า จำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วนรวมทั้งเหตุแห่งการนั้น มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสาม จำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหาก มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคสี่ ให้ศาลตรวจดูคำให้การนั้นแล้ว สั่งให้รับไว้ หรือให้คืนไป หรือสั่งไม่รับตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคห้า บทบัญญัติแห่งมาตรานี้ ให้ใช้บังคับแก่บุคคลภายนอกที่ถูกเรียก เข้ามา เป็นผู้ร้องสอดตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุ สาม โดยอนุโลม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยยี่สิบห้า ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายที่จะยกขึ้นอ้าง ในการยื่นอุทธรณ์นั้น คู่ความจะต้องกล่าวไว้โดย ชัดแจ้งในอุทธรณ์ และต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้น ทั้งจะต้องเป็นสาระแก่คดีอันควรได้รับการวินิจฉัยด้วย มาตรา สองร้อยยี่สิบห้า วรรคสอง ถ้าคู่ความฝ่ายใด มิได้ยกปัญหาข้อใดอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นกล่าวในศาลชั้นต้น หรือคู่ความฝ่ายใด ไม่สามารถยกปัญหาข้อกฎหมายใดๆขึ้นกล่าวในศาลชั้นต้น เพราะพฤติการไม่เปิดช่องให้กระทำได้ หรือเพราะเหตุเป็นเรื่องที่ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติว่าด้วยกระบวนพิจารณาชั้นอุทธรณ์ คู่ความที่เกี่ยวข้องย่อมมีสิทธิ์ที่จะยกขึ้นอ้าง ซึ่งปัญหาเช่นว่านั้นได้